สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอๆกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง คือมื้อเช้านี่แหละเอามาหินผสมมานะเมียนในเฮาผัดหนี
ลบเขาบอก
บ่าวดาวบ้านนาซื้อตู้เสื้อผ้า มาแต่ในเมืองพี่น้องไปแต่เช้าพู้นเพิ่นหากะมาถ้าคนหามลงว่าซั่นดีนะยังมาเนาะพ่อบังคับว่าสิบ่มาได้มื้ออื่นจังสิมาว่าซั่นเพิ่นว่ามื้ออื่นยังไปเฮ็ดนะเพิ่นว่าตู้เสื้อผ้าอันนี้พ่อเฒ่าเพิ่นพาไปซื้อเนาะตู้ใส่เสื้อใส่หมอน ตู้ไอ้เนื้อบ่ตัวนี้
ของไหนนี่
ตั้งทั้งขางบ่
ตั้งแต่ทางบ้านแล้วจะเขาเห็นบ่
ตั้งทั้งอันทั้งตีนบ่ ตั้งทั้งตีนบ่ไอ้เข็ม
ตั้งอยู่บุวิ
เออตั้งแท็กซี่ถูกแล้ว นิดบ่
เออตั้งอยู่บุวิแต่ตั้ง
ตั้งแต่แข้งเขานี่
ล่มเลยล่มเรียบร้อย
มาเพิ่นน่ะก็ยังบ่เอาลง
ตะแคงบ่
แข้งเขาแล้วไปเลย
นี่เออ
จับเลยครับ
โอ้ยอันนั้นก็บ่หลอกไว้
เอาเลยทางนั้นเด้อ ไปไปไป โอ้ยบ่ได้หรอกเฮ้ยเฮ้ยให้มันแย่งมันตี
มาหลอกด้วยฮะ
ตั้งมันก็ปีนหนาเขาใน
หมุนหมุน
อันว่าแล้วจังหมุนอายามออกไปอีกมันบ่วิด
เออมันบ่วิด
ตู้อันนี้นะบ่สามารถสิย้ายได้
แม่เอาแล้ว
เพราะว่ามันหนักเด้ มันบ่คือมันบ่คือตู้อันน่ะเฮาได้
คือเก่าหั่นแหละ มันสิได้
อ่าเอออายามมาแล้วคันอันไปบังในหันมันก็บังแอร์แหล้ว
มาเลย
ตกเข้าไป
ถูกมาอีกอีก
ตั้งใส่ตั้งหันมันหนักเด้บ่คือตู้อันเฮาซื้อเขาแก่มาขายหั้นเด้เอาเครื่องออกแล้วย่อสองคนก็ได้อัน
เรื่อง
มันสิมันบ่บังแอร์บ่
บ่ติ
มาแง่จ้ะ
มันบ่บังแอร์บ่ไอ้เข็ม
แอร์เด้
เอาไว้แค่นี้ไว้บ่
ไว้ทางข้างบ่ได้บ่ เต็มบ่ที่นอนเต็มบ่
นี่เพราะว่าว่าให้
เยอะมันมาเนี่ยเยอะ
นี่อยู่นี่
วิทวิท
มีกี่ดอกจัน
อย่ามันบังแอร์เห็นเนาะ เปลี่ยนอีกแล้วพี่น้องบังแอร์ว่าซั่น
เปลี่ยนมุมอีกแล้ว
ลากเป็นลาก หมุนเบิดหน้ากระเบื้องมีแต่ลาก
อืม
ไอ้เข็มนะโยกก็บ่ขึ้นไอ้เข็มนะต้องใช้หิ้วเข่าอยู่
คุณนี่ ยังไป อยู่นึง
สอง
มันได้มันนึง
นะ
เออ
เออต่อไม้ได้
พอดีเต็ม เอาที่นอนเขามาใส่นะพอดีเต็ม
มันหมุนใหม่
มันคืออ้าเปิงเซิงอยู่ไอ้เข็มทางขาง
อ่า อีกก็
กินมันเป็นเดือนครับ
เอาแล่นรถมาก็บ่ได้ย่อแห้งนะไฟแดงมาอยู่
ใครรู้
บ่แล้วบ่
ลงแล้วนะ
มันอยากเดืองเจ้าก็หาแนวมาหนีบไว้
โอ้
ใส่
แถม มันแถมมันน้ำยานะนิดเดียว
เอาเอาที่นอนเขามาพอดีเต็ม
ไม่ได้เต็มหอเลยบ่
แม่น เด้อันน่ะไอ้เนื้อก็มาไว้ในนี้
อืม
ตู้เสื้อผ้าไอ้เนื้อนะ ตัวน้อยเด้ไอ้เข็ม พอดีในในห้องนี่พอดีเต็มนะ
กินไปเบิดเลย
มาผมครับแจนี่เราเอาแจไม้อีกเว้ย หมุนมาใส่แจนี่อีกครับ
ใช่ไหม
ว่าลองเอาที่นอนเข้ามาดูค่ะนะมันสิได้
ที่นอนก็นอนนอนหัวไปตะปุ่นเดียว
เวลาเขาเปิดตู้มันสิบ่อันตามที่นอนบ่
บ่ต่ำดอกข่อยว่าปะนำ ประมาณตกอยู่ประมาณพี่
เบิ่งเดี๋ยววางไว้ก่อน
หกฟุต บางทีก็พอดีแหย่ข่อยว่า ข่อยย้านได้เอาออกนอกอยู่ที่เนาะอันตู้นี่นะ ไอ้เข็มข่อยย้านได้เอาออกนอกอยู่ตู้นี่
ตู้จะได้เอานอกตัวอยู่
เออ
เอาเอาลงมือลงได้อยู่แล้ว เดี๋ยวท่าไหน
กว้างเติบได้หว่านี่แกมันห้องนี่ก็ได้
เออพอดี
พอดีเดี๋ยว
ตัวใด
มันอยากเดืองหน่อยหนึ่งมันคือโยกแห้งแท้
นอดลึกทางใดวะ
มันอยากโยกบ่
ไปเบิดแนวเลย
มันเผื่อมันสิมาหอด
ข้ามสิย่อยแอวเต็มกล่องก็คืออยู่
อ่า
เปิดแอร์นะแม่
เปิดได้เลย เปิดมันสิเย็นเดี๋ยวสิเหงา เปิดแอร์อ่ะมื้อนั้นเขามาเปิดปู๊เปิดจะมันสิเย็นนี้ออกไปทำได้ถือ
มาแล้วเจ้าก็เปิดไว้เจ้าจังเข้ามา
ได้ได้
ตื่นเก็บอยู่
ตัวข้างเบื้องนี่มันอยากโยกไอ้เข็ม
ตัวนี้มันคือ
เออจะเบิ่งโลดข้างเบื้องนี่
เขายิงหนอดทางไหน
เด้นะมันมันบ่อยากแตก
ซื้อน็อตมายิง
เฮ้ยเขายิงน็อตทางไหนกัน
ตรงนี้นะนี่นะ นี่นี่ มันมาเนี่ย อีกอีกเนี่ย เก็บ
ไปหาหยังแหละไปเลย ไป ไปหาน็อตบ่หรือไปหาขอนตีหรือไปหาหยังไปหาตะระบิด
เออเดี๋ยวมันมาเอามาลง
อันนี้มันเลย
เอออันนี้มันแล้วมัน
อันออกมาบ่ลูก
ข้างในบ่จ้ะ
บาดผักมันไม่ได้ที่ไม่ยังไงแก
มันรวมต้องได้สอมใหม่
ฮะ
ว่าเถื่อไอ้เข็มได้นะนะที่นอนนะจนเปียก
เอาตั้งไว้เลยนะ เขาหลอกตั้งได้ไหนวะ เขาหลอก ตัวหลอกไปแล้วมันหลอก
ตู้ใหม่ เบิดเท่าใดนี่ไอ้เข็ม
สิบแปด
สามอันนี่บ่
เออ
เขาหลอกยังก็ อยากหลอกได้ไหน
อยากลองได้ได
อ๋อเขาหลอกเหลี่ยมมันอะไรนะเขาหลอกอะไรพวกเหลี่ยมมุมมัน
เออเออ เออ อืมอืมอืม
เดี๋ยวคือ
อยากลองได้ได้ก็อยากลองให้มันอยู่เสียไอ้เข็ม
คือใหญ่มันไม้นะตัวเขาหลอกมุมมุมของตู้ มันเป็นโยกอยู่แบบนี้นะ
มันคือโยกเนาะ
อืม
มันโยกหะนะ
โยก
ข้างเบื้องน่ะคือสีแน่นๆข้างเบื้องนี่ผัดโยกเยกโยกเยก
ตัวนี้เจ็ดหาแต่เจ็ดสาม
อ้าว
นั่นแหละ โอ้ โหมัน เหลี่ยมมันนั่นเขาคือว่าสิหารอยู่หลังคาเอาเหรอ
นี่นะ นี่เดี๋ยวจะต่อเข้ามา และ เก็บ ต่อเข้ามา
ต่อเขา
ไม่เก๋ เก๋นะ
เขาให้เอาตัดนั่นนำมาตอกเพิ่นผันเอามือมาตอก
พ่อนะ
<laughs> มันก็อย่าเกินไปอยู่เอามือตอกก็ได้บ่เดียวนี้ สีดำตัวนี้ ตู้ใส่
ต่อตัวได้
เสื้อใส่หมอน บ่ดาวบ้านนาซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าตู้เขาตกแต่งบ้านเนาะ
นี่ดูเลย
งามพี่น้องเนาะงาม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 แฮง มื้อไหนเข็มเปิดไฟยังกลางคืนน่ะคักอะลิเฮ็ดเป็นผับได้เลย
ได้สิเปิดให้เบิ่ง
<laughs> เออบ่แล้วยามกลางเว้นนั่นนี่มันหุ่งบ่คักยามกลางคืนน่ะมันหุ่งเห็นเบิดน่ะเด้ไอ้เข็ม
เออ มันมันหูแห้งเลย
เออมันหุ่งบ่แฮง ยามกลางคืนแล้วมันหุ่งเบิดเนาะ
เออมันต้องแบบ ปุบปับปุบปับปุบปับ
หุ่ง เออหุ่งลงมาลุ่มเลยน่ะ
อืม
ว่าแม่นผับ
มันก็มีหลายหมวดได้มีหมวดกลุ่ม
สีม่วงเนาะ
หมวด
นี่ นี่สีม่วงนี่งาม ยามกลางคืนแห่งงามสีม่วง อยู่และ
ได้อยู่บ่
รอ
มันหลอกบ่ได้
มาได้
มันหลอกบ่ได้ข่อยสิหลอกข่อยยังหลอกบ่ได้
ใช้หลอกเลย
บอกว่ามันคือห่างกันเอาไว้ โอ้ยไม่เป็นตัวมันได้สัก
เขา ที่จริงมันลุกเข้าไปแอน
ฮะ
มันลุกเข้าไปเพิ่งเส้นไป
ลุกเข้าไป
นี่นี่ทำนี่ที่จริงนะนี่
ฮะ
ทำนี่ที่จริงนะนี่ลุกเข้าไปคือขางข้างหน้า จะไปเบิ้งขางหน้าจะไปลุกเบิ้ง
แน่แล้วสิเมื่อแล้วซะบ่
เห็นบอก มันก็เป็นนี่ตัวนี้ตัวนี้ปัญหาตัวนี้นะ
เออนี่นี่จะไปนี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ต้องกดตัวนี้เข้ามาเห็นบ่นี่ตัวนี้มันกดเข้ามาบางแห้งเห็นบ่นี่
อืม หึ อันนี้มันสื่อบ่
เออนั่นน่ะมันสื่อเห็นบ่มันโก่งเข้ามาบางแห้ง
อืม
มันคือบกดตัวนี้